สนับสนุนโดย แอดไว้ มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้ขอแนะนำเกมแนว SuperHero กันบ้างนะฮะ มีอะไรที่น่าสนใจไปดูกันเลย อันแรกเป็น X-Men Origins Wolverine ครับ Xbox One PlayStation สาม แล้วก็ พี ซี เป็นเกมภาคแยกที่เล่าเรื่องราวของ Wolverine เดี่ยวๆ แม้ว่าตัวเกมจะไม่ perfect มากนัก แต่มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความมันความรุนแรงในเกม หรือจะเป็นฉาก cutscene ครับ ที่ให้เราต้องกดปุ่มตอบโต้แบบ God of War ที่เรียกได้ว่าตื่นเต้นได้ดีมากๆทีเดียวอีกทั้งการได้ Unreal Engine มาพัฒนาก็ทำให้กราฟิกดูสมจริงมากๆ Batman Arkham City ครับ Xbox สามหกศูนย์ PlayStation สาม แล้วก็ Wii U รวมไปถึง พี ซี อีกด้วย ผู้เล่นได้สวมบทบาทเป็นอัศวินรัตติกาลปราบเหล่าร้ายที่มีจุดเด่นในเรื่องระบบการต่อสู้ที่ดุดันต่อเนื่อง มี quest ภารกิจเน้นสืบสวนหาข้อมูล ซึ่งในภาคนี้จะเปิดกว้างให้อิสระแก่ผู้เล่นมากๆ ในแบบเกมโลกเปิดเลยนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ gadget ต่างๆที่สามารถสำแดงอานุภาพได้อย่างเต็มที่ และอีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ นั่นก็คือ Ultimate Marvel วี เอส Capcom สาม Xbox สามหกศูนย์ พี เอส สาม แล้วก็ พี เอส Vita เกม Fighting ที่นำเอาตัวละครจาก Marvel และ Capcom ครับมาปะทะกัน มีตัวละครให้เลือกเล่นถึง ห้าสิบ ตัว แต่ความเจ๋งของเกมนี้อยู่ที่ตรงโหมดการเล่น สาม วี เอส สาม เนี่ยนะฮะ จับทีมฮีโร่ฝั่งละ สาม ตัวมาสู้กันในความแปลกใหม่ครับ เมื่อตัวละครต่างค่ายมาเจอกัน เช่นฮีโร่จาก Marvel ต้องมาสู้กับตัวละครใน Resident Evil แค่คิดก็มันแล้วนะฮะยังมีอีกหลากหลายเกมที่ทีมงานนำมาฝากกันครับ อย่าลืมกดเข้าไปดูในบทความได้เลย กด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆด้วย สวัสดีครับ